ในวิดีโอนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของทฤษฎีหนึ่งนะคะที่เราศึกษากันในวงการจิตวิทยานะคะ แล้ว ทฤษฎีนี้นะคะเป็นประโยชน์อย่างมากที่ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันส่งผลต่อการตัดสินใจ แล้วก็การรับรู้แล้วก็ประเมินข้อมูลของเรานะคะ ในการที่เราจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นส่งผลกระทบโดยตรงกับชีวิตของทุกคนเลยนะคะ ซึ่งทฤษฎีนี้นะคะ เป็นเรื่องของอคตินะคะ ชื่อว่าเรื่องของ self confirmation bias นะคะ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ self confirmation bias คืออะไร มันคืออคติ เขาเรียกว่าความไม่เที่ยงตรงของเราเวลาที่เราประเมินข้อมูลต่างๆนะคะ เรามนุษย์เรามีทุกคนมี bias อันนี้นะคะ เราไม่ได้ประเมินข้อมูลต่างๆ ที่เรารับรู้จากในโลกใบนี้รอบตัวเราแบบเที่ยงตรงนะคะ แบบเป็นกลางไม่ใช่นะคะ อันนี้เราต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ก่อน เราทุกคนคงอยากจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มองทุกอย่างแบบเป็นกลางและมีเหตุมีผล แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าข้อมูลรอบตัวเราแต่ละวินาทีมีเป็นล้านๆข้อมูล นะคะ แต่สมองของเรารับรู้ได้แค่100กว่าข้อมูลเองรู้สึกจะตัวเลข 128 นะคะ ข้อมูลจากเป็นล้านๆเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราในแต่ละวินาที เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีการเลือก ต้องมีการ select นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเลือกว่าเราจะรับข้อมูลอะไรเข้ามาเนี่ย ข้อมูลที่มันสอดคล้องอยู่กับความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย จะเป็นข้อมูลที่เราจดจำได้ดีและรับเข้ามาอย่างเต็มใจนะคะ และรับเข้ามาได้อย่างง่าย นะคะ แต่ข้อมูลอะไรที่มันตรงกันข้ามหรือว่ามันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อเนี่ย เราจะอยากดันมันออกไป เราจะอยากปกป้องตัวเอง เราจะแบบไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเชื่อว่ามันจริงนะคะ ซึ่งเราเห็นตัวอย่างเหล่านี้ได้จากหลายเรื่องมากในชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเรื่องเวลาที่เราจะเลือกตั้ง นึกออกไหมคะ สมมติว่าเราจะเลือกตั้งแล้วเราเนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งเนาะ แล้วก็ในฝั่งอเมริกา แล้วกันพูดถึงการเลือกตั้งในฝั่งอเมริกานะคะ อาจจะมีพรรค Democratic กับRepublican ถูกไหมคะ แล้วสิ่งที่เกิดคืออะไรคะ เวลาที่สมมุติว่าเราอะตัดสินใจไปแล้วเราชอบพรรคนี้สมมติเราบอกว่าเราชอบพรรคRepublican นะคะ เวลาที่มันมีข้อมูลของ ชื่นชมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะแบบอุ๊ยไม่จริงหรอก เห็นไหมเพราะว่าไม่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมที่เรามีถูกไหมแต่แล้วก็สมมติว่ามีข้อมูลโจมตีฝั่งของ Republican ออกมาอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าเราจะเลือกโดนัลด์ทรัมป์แล้วมีข้อมูลออกมาโจมตีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ แล้วเราแบบมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ reject มันแล้วก็จะบอกว่าไม่จริงเรื่องนี้ไม่จริง แต่ถ้ามีข้อมูลออกมาชมโดนัลด์ทรัมป์ถึงแม้จะเป็นข่าวปลอมข่าวไม่จริงก็ตามเราก็จะแบบรีบรับเลยและรีบรีบเชื่อเลยว่าจริงนะคะ อันนี้มันคือเป็นการที่เราเลือกหยิบข้อมูล เอาเข้ามาในตัวเราแล้วมาเชื่อมันเนี่ยนะคะ มาเก็บเอาไว้เนี่ยนะคะ โดยเราจะมีความลำเอียงความอคติอะค่ะ ในการเลือกเฉพาะข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเดิมที่เรามี หรือว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะ confirm เช่นในกรณีที่ยกตัวอย่างนี่คือเราต้องการจะ confirm ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดีนะคะ เราก็จะ reject ไอเดียหรือว่าข้อมูลที่มันตรงข้ามกับการที่จะบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนดี reject ออกไปหมดเลย แล้วเราก็จะ Select อะค่ะ คือจะมีการเลือกรับเอาข้อมูลและเลือกเชื่อข้อมูลที่ confirm ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดี เข้ามาเก็บเอาไว้ แล้วก็ทำให้ความเชื่อนั้นมันยิ่งมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือ self confirmation bias คือเรากำลังพยายามที่อยากจะ confirm อะสิ่งที่เราเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่สอดคล้องกับฝั่งสิ่งที่เราเชื่อเราก็จะเชื่อว่ามันจริง เราจะยอมรับมันได้ง่าย เราจะมองข้ามความแบบถึงแม้ว่าข้อมูลนั้นมันจะดูไม่มีเหตุผลหรือดูน่าสงสัยหรือดูไม่ชอบมาพากลอะไรยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ไม่สนใจมันสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันก็อยาก confirm ตัวเองว่ามันถูกมันจริงถูกไหมคะเราก็จะมองข้ามพวก สิ่งที่มันดูเป็นข้อผิดพลาดหรือว่า ปัญหาของข้อมูลชุดนั้นเราก็จะมองข้ามไปนะคะแล้วเราก็จะนำเอาความหลักฐานเหล่านี้เข้ามารวมอยู่ในระบบความเชื่อของเราแล้วก็ confirm ความเชื่อเดิมที่เรามีนะคะ แล้วเราก็จะหยิบเอาหลักฐานต่างๆเหล่านี้ออกมาใช้เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราไปเจอเพื่อนเราอยากจะบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ดียังไงเราก็จะหยิบเอาหลักฐานเหล่านี้ออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับ ความเชื่อเดิมที่เรามีเราก็จะอยากเราจะปกป้องตัวเองเราจะเถียงเราจะบอกว่ามันไม่จริงเราจะสู้อะไรเงี้ยนะคะเราเห็นสิ่งนี้นะเวลาที่มันมีการทะเลาะกันทางด้านการเมืองนะคะแบบเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ แล้วเราก็จะถ้าเป็นข้อมูลชุดที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อเราก็จะแบบ criticize มันเราจะวิพากษ์วิจารณ์มันเราก็จะจับหา แบบพยายามมองหาข้อผิดพลาดในข้อมูลนี้ว่ามันไม่จริงยังไงนึกออกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันข้อมูลฝั่งของเราเนี่ยเราไม่ทำแบบนั้นถูกไหมคะอ่ะแล้วเราก็จะลืมข้อมูลนั้นเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อว่ามันจริงแล้วเราก็จะ reject ข้อมูลนั้นแล้วก็ลืมไปเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่จริงก็ตามนะคะทีนี้เนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเราไงคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการเลือกตั้งเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็น decision making ในทุกเรื่องของชีวิตเราเลยนะคะยกตัวอย่างที่ง่ายสุดเลยคือ เรื่องของแฟนเนอะหลายคนเอาง่ายๆว่า แฟนนอกใจอันนี้ตัวอย่างที่ง่ายสุดเลยแฟนมีคบคนอื่นมีแฟนอีก 2-3 คนที่ไม่ใช่เราแล้วเราก็รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดใจนะแต่ว่าแบบเอ้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกมันคงไม่มีอะไรหรอกนะเอ้ยวันนั้นคือแฟนหายไปอาทิตย์เลยไม่คุยกับเราหรือว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบแฟนดูลึกลับทำตัวชอบมาพากลหรือว่าแบบเป็นอะไรช่วงนี้มันก็รู้สึกว่าแบบมันมีเซนส์อะไรแปลกๆถูกไหมคะแต่ว่า มันเหมือนกับไม่อ่ะไม่จริงหรอกคือมันเหมือนกับเราอยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกถูกต้องแล้วคือเราเลือกคนคนนี้มาเป็นแฟนเราคือถูกต้องแล้วเราก็อยากจะ confirm ว่าแฟนคนนี้ดีแล้วถูกต้องแล้วฉันไม่ได้เลือกผิดพลาดนึกออกไหมคะฉันไม่ได้ถูกนอกใจฉันดีเขารักฉันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ confirm ความเชื่อนี้ที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอหลักฐานต่างๆที่แสดงว่าเขาแปลกหรือเขานอกใจเราอยู่เนี่ยเราก็จะ reject ทั้งหมดเลย นะคะแล้วเราก็จะแบบหยิบหาหลักฐาน select หลักฐานที่มัน confirm เอ bias ของเรา ก็คือว่า อ๋อ นี่เนี่ยวันนั้นเขาก็โทรมาคุยกับฉันวันนั้นเขาบอกรักฉัน เนี่ยเขาซื้อของขวัญให้ฉัน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เออเขาเอาดอกไม้มาให้ฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ คือเป็นการไปตามหาแล้วก็เลือกเอาหลักฐานที่จะ confirm สิ่งที่เราเชื่อนะคะ แล้วก็ reject ข้อมูลอื่นที่มันอาจจะจริงอะแต่มันไม่ confirm สิ่งที่เราอยากจะเชื่อ reject มันออกไปหมดเลย ต่อต้านมันออกไปหมดเลยนะคะ แล้วมันทำยังไงแล้วมันเป็นข้อเสียก็ทำให้เราไม่รู้ความจริงไงคะ แล้วก็ทำให้เวลาที่เราจะ make decision หรือว่าตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่การเลือกเลือกตั้งเนี่ย แต่ว่าการเลือกทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยนะคะ มันทำให้เราไม่ได้ ทำการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะไม่ เขาเรียกว่าลดเอฟเฟกหรือว่าลด ผลไม่ดีของ self confirmation bias ที่มีต่อตัวเรา คือเราต้องตระหนักรู้และยอมรับก่อนว่าเราทุกคนมนุษย์ทุกคนมี bias เราทุกคนมีอคติมีความไม่เที่ยงตรงตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรารู้เราตระหนักรู้เราจะได้คอยสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนตอนนี้ฉันกำลังเลือกมองข้อมูลหรือเปล่ากำลังเลือก reject ข้อมูลบางอย่างที่เราไม่อยากรับรู้หรือเปล่านะคะแล้วก็เลือกเอาข้อมูลที่เราอยากที่จะเชื่อเข้ามาในตัวเราหรือเปล่า ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะมีความไม่เที่ยงตรงในการประเมินข้อมูลประเมิน choice ประเมิน option ต่างๆของเราแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลเสียกับตัวเราเอง ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจอะไรต่างๆ นานานะคะ มันกระทบหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นยอมรับก่อนและรู้ก่อนนะคะว่าเรามี self confirmation bias แล้วมันส่งผลกระทบต่อเรายังไงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะพิจารณาข้อมูลต่างๆ ถึงแม้เราชอบไม่ชอบให้เราสังเกตตัวเองด้วยอ๋อเราไม่ชอบเราเลย reject ข้อมูลนี้ก็ให้เรากลับมาทบทวนใหม่นะคะว่าโอเค ให้รับรู้ข้อมูลทั้งหมดทั้งที่ชอบและไม่ชอบเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยและแทนที่เราจะไปต่อต้านมันแทนที่เราจะไป วิพากษ์วิจารณ์มันแทนที่เราจะไปแบบรีบกระโดดไปสรุปว่ามันดีหรือมันไม่ดีใช่หรือไม่ใช่เนี่ยให้เราพิจารณามันเหมือนกับว่าเราเป็นนักวิจัยคนหนึ่งนะคะ ศึกษาว่าเอ๊ะข้อมูลนี้มีที่ไปที่มายังไงจริงหรือไม่จริงเรากำลังมี bias อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่สามารถเลือกและตัดสินใจสิ่งต่างๆ ในชีวิตของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากไว้กับ self confirmation bias ค่ะ